นี่นะฮะคุณผู้ชม
เอาละฮะท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นข่าวนะฮะที่บอกว่ามัคคลีผลอะไรเนี่ยนะฮะ บอกว่าให้หวยหลายงวดติดต่อกันนาธานก็ยังเคยเจอเลยแต่ตอนนี้ไปเล่นหนังเรื่องขานแปดอยู่
ฮะ ถูกต้องหลายคนเนี่ยนะฮะก็เชื่อนะฮะเชื่อกันมากว่าสามารถที่จะบูชาแล้วก็มีโชคลาภบางคนก็ไม่เชื่อก็ไปหาข้อมูลมาเพื่อโต้แย้ง
ว่าไงฮะ เอาอย่างนี้เราวันนี้มีทั้งความเชื่อแล้วก็ความจริงวันนี้ไม่ใช่ความเชื่อแล้วก็หลักทางแบบว่าเรื่องเล่ากับทางวิทยาศาสตร์วันนี้เรามีโอกาสต้อนรับนะฮะพระฤาษีพยัคฆะอะไรนะฮะพยัคฆ
วิทยาศาสตร์
พระ
ราชมุนีเหรอฮะ
ฤาษีพยัคฆราชมุนี
อ๋อพยัคฆราชมุนีพ่อปู่อะไรเนี่ยนะสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
เจริญพร
นะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
นะ คุณไปพูดพระปู่อะไรนี่เดี๋ยวท่านเสกหนังควายเขาท้อง
อ้าวก็ต้องพ่อปู่เอาเขาเขียนวงเล็บพ่อปู่ใช่ไหมฮะ
ฮะฮะ
ทำไมเป็นพ่อปู่อายุยังหนุ่มๆอยู่เลยทำไมเขาเรียกพ่อปู่
ถือศีลปฏิบัติเช่น พระฤาษีมุนีถือนักพจน์ปฏิบัติเช่น สมณสงฆ์เหมือนกัน
อ๋อสรุปเป็นฤาษีอย่างนี้เขาเรียกเป็นฤาษีนะฮะจะได้รู้ว่าจะแบ่งยังไงจะได้
ฮะ ครับ
ต้องเรียนถามอย่างนี้ขอใช้เอาเวลาพูดต้องนมัสการไม่ต้องนะฮะ
ตามสบาย
ตามสบายตามสบาย
ไม่ต้องนะฮะ
มัคคลีผล
นี่ฮะ มัคคลีผล
ครับ
นี่ฮะ เขาบอกเป็นต้นไม้วิเศษ จริงๆแล้วปู่คลุกคลีกับมัคคลีผลบ้างไหมฮะ
เคยได้ยินมาตั้งแต่ยังเยาว์วัยแล้วก็ตอนได้ยินตั้งแต่ได้ศึกษาพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ได้พูดถึงตั้งแต่สมัยพระบรมโพธิสัตว์พระเวสสันดร
ฮะ
นะฮะ ได้ยินตั้งแต่พระบรมโพธิสัตว์พระเวสสันดรนะฮะที่ว่าท่าน ได้ บันทึกไว้ในพระกันไตรปิฎกว่าสมัยที่ พระบรมโพธิสัตว์พระเวสสันดรเนี่ยท่านถูกเนรเทศออกจากพระนคร
นี่ผม
นะพอแม่นางมัทรีและก็กันหาชาลี
มีสองตัว ผม ฮะ
นะฮะท่านก็ย่างเข้าสู่ป่าหิมพานต์ นะฮะ นี่เรื่องเล่านะฮะเรื่องเล่าตามประวัติมักกะลีผลนะฮะเมื่อย่างเข้าสู่ป่าหิมพานต์แล้วเนี่ย
ฮะ
ท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์เนี่ย ได้เล็งเห็นภัย ที่จังบังเกิดแก่ พระเวสสันดรจึงเขาเรียกว่า
ฮะ
ท่านเสก
ครับ
เขาเรียกว่าบรรณศิลาหรือบรรณศาลา
ฮะ
นะฮะเป็นที่อยู่แก่พระเวสสันดรนะเมื่ออยู่ปฏิบัติแล้ว แต่ละวันแต่ละวันพระเวสสันดรต้องทำการฉันผลหมากรากไม้
โทษนะฮะสรุปแล้วในโลกนี้มีอยู่จริงไหม
สรุปแล้ว มีไหม
มันมีแต่มันมีอยู่ ในอีกมิติหนึ่งเขาเรียกว่าหิมพานต์
มี อยู่ในอีกมิติหนึ่ง
อย่างที่ผมจะพูดให้ฟัง
พ่อปู่เองเคยเห็นไหมฮะ
ถ้าด้วยว่าถ้าตาเนื้อไม่เคยเห็นแต่ด้วยว่าถ้าทางสภาวะจิตหรือครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนมา ได้เคยรู้
ได้เคยรู้เหมือนกัน
ได้เคยสัมผัสในอิทธิบารมีแต่ว่าจริงๆนี่ไม่เคยได้เห็น
ว่า ไม่เคยได้เห็นแต่นาธานได้เห็นแล้ว นาธานบอกโยนหินไปร้องโอ้ยไงตอนนั้นนะ
ร้องโอยไง
แต่ในความเชื่อของผมว่าในปัจจุบันนี้
ครับ
นะ คงไม่มี นะฮะ
ฮะ
มีแต่ว่าถ้าถามว่าถ้ามีจริงก็มีตั้งแต่สมัยพุทธกาลเป็นต้นไป
ฮะ แล้วคนที่เขาบอกว่าเก็บมาเก็บไว้อย่างเงี้ยนะฮะซื้อมาเก็บไว้บูชามาเก็บไว้เนี่ยเขาจะทำให้ร่ำรวย
ก็บอก
ปัจจุบันนี้มันเกิดจากครูบาอาจารย์ได้ทำการเสกแล้วก็สร้างขึ้นมาด้วยอิทธิวัตถุมงคลแล้วก็เสกด้วย สร้างด้วยมวลสารต่างๆอันเป็นมงคลออกให้บูชาในรูปลักษณะมักกะลีผล
อืม
นะฮะ
อืม
นี่ก็มีผลทางด้านโชคลาภเมตตาเหมือนกันเพราะผ่านพิธีพุทธาภิเษกอย่างกรณีถ้าเป็นของจริงๆของจริงๆคง
อันนี้คงไม่จริงอะไรอันนี้ทีมงานไปซื้อมา 300 500
อันนี้ไม่จริงอันนี้
ใช่
ผมซื้อมา 500
ถ้าพระจันทร์มีเยอะ
แพงใช่ไหม
นะ
นี่นะฮะ
เป็นยังไงฮะ
ถ้าพระจันทร์มีเยอะ
ชาประจัน 500 บาทนะ
ท่าพระจันทร์มีเยอะ
<laughs> ครับผม
อันนี้เป็นลาหรือเปล่าเหลืองๆผมจับไปผมกลัวจะติด
ก็ทำเลียนแบบ
ทองทองหนุ่มหนุ่มแล้วหนุ่มก็ต้องขึ้นไป
ทำเลียนแบบให้สมจริงว่าเกิดความเหี่ยวเฉา
ฮะ
ต้องถามอย่างนี้ทำไมเราขออิงจากตามข่าว
อืม
ครับ
เราขออิงจากตามข่าวเราโดยส่วนตัวก็เป็นคนที่อะไรเราขออิงจากตามข่าวทำไมคนก็ถึงบอกว่าเป็นหนุ่มขายตรงคนหนึ่ง เนี่ยมีเนี่ยมักกะลีผลเขาเชื่อว่าเป็นมักกะลีผลเนี่ยทำให้เขาถูกหวยมาหลายๆงวดเพราะอะไร
ฮะ
เพราะว่า หนึ่งต้องย้อนเท้ากับความเข้าไปก่อนว่าเขาอาจจะนำเอารูปลักษณะที่เขามีความเชื่อเป็นมักกะลีผลเนี่ย
ฮะ
ไปให้ครูบาอาจารย์ทำพิธีพุทธาภิเษก
ครับ
อืม
อธิษฐานจิตปลุกเสกทำให้เกิดพลานุภาพ
อืม
เวลาเอาไปใช้แล้วจะเกิดผลต่างๆนานานะฮะ
อืม
หรือบางสิ่งบางอย่างก็ขึ้นอยู่ที่ดวงของเขา
อืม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 
เขาบูชาด้วยใจมั่นด้วยสติปัญญาด้วยใจมั่นนะด้วย
ฮะ
อืม
แรงกล้าของเขาก็อาจจะเกิดพลังงาน
ถ้ามีแล้วบูชาจะได้อะไรฮะ
ตามตำรับตำราวิชาหรือตั้งแต่พุทธกาลนะครับเขาบอกมักกะลีผลเป็นที่หลงงมงายแก่วิทยาธรคนทัน
ตามตำรานะฮะ
ว้ายตายแล้ว
ทั้งหลาย นะฮะจะมีโฉมลักษณะนะฮะเช่นอิสตีนะฮะต้นพืชพันธุ์เนี่ยที่ขึ้นในหิมพานต์เนี่ยนะเขาว่าอาจจะมีกลิ่นหอมนะฮะมีกลิ่นหอมเป็นที่จูงใจแก่กามราคะพวก
ฮะ
อืม
อ่า
โยคีที่ปฏิบัติตบะแตกนะพวกคนทันทั้งหลายนะไอ้พวกที่ปฏิบัติไม่ดีทั้งหลายพวกวิทยาธรทั้งหลายนะฮะ
อ่า ฮะ ฮะ
เป็นพืชชนิดหนึ่ง
ครับ
ที่ขึ้นในหิมพานต์ก็พากันไปหลงงมงายครูบาอาจารย์ก็เลยเอาสิ่งที่ว่ามันเป็นคุณตรงเนี้ย
อืม
ครับ
นะฮะมาสร้างเป็นอิทธิวัตถุมงคล
สรุปแล้วตัวอาจารย์เชื่อว่ามีหรือไม่มีครับณวินาทีนี้มัคคลีผลอะไรเนี่ย
อืม
ถ้าตามเอาหลักพุทธกาล
ไม่พุทธกาลเอาปัจจุบัน
เอาตามความรู้สึกอาจารย์เอง
ถ้าของจริงๆที่ขึ้นจริงๆแล้วไม่มี
ไม่มีโอเคสรุปไม่มีสรุปเป็นพืชด้วย
อ่า
เดี๋ยวช่วงหน้าครับช่วงหน้าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมีอีกท่านหนึ่งเอาเมื่อกี้นี่ทางหลักทางความเชื่อขออนุญาตใช้คำว่าความเชื่อ
อ่า
ครับ
ฮะ
แต่เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะเรียนเชิญท่านมาอีกสักครั้งนะครับสัตวแพทย์เกษตรนะครับสุเตชะนะครับเดี๋ยวจะกลับมาดูซิว่าสรุปมักกะลีผลเนี่ยมันมีจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวกลับมากับบอก9เล่า10ฮะ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10